เธอ
생기면 꼭 하고 싶었던 버킷리스트가 있어요.
โอ้ยแต่กามินบอกว่า ถ้ามีแฟนมีสถานที่ที่อยากไปอยู่
สวนสนุกปะ
ซึ่งนั่นก็คือสวนสนุก
찡찡, because 저는 하고 싶은 거나 남자친구가 생기면 하고 싶었던 거, 그리고 내가 바라는 부분 이런 걸 다 그냥 적어놔요.
โอ้กามินบอกว่า ก่อนถ้ากามินมีแฟนเอ้ยกามินอาจจะเขียนสิ่งที่อยากทำกับแฟนไว้ ไม่ว่าจะเป็นสถานที่หรือว่าสิ่งที่อยากทำเขียนไว้จดไว้ตลอด
เออพี่ดูในซีรีส์เกาหลีเขาก็มีแบบนี้เหมือนกันเนาะ
นี่ไงกำลังหาให้ดูอยู่
คนเกาหลีอ่ะเออ
หูเจเปิ้ลทาแล้วสวยขึ้นเลยว่ะ
근데 하고 싶은 게
คือต้องบอกว่าบางทีสวนสนุกกันเราจะบอกว่าผมบางทีในไทยเลือกไม่ถูกผมพูดแบบไม่ได้นี่นะคือเวลาไปเที่ยวเกาหลีอะสวนสนุกมันดี <laughs> มันดีกว่า
방 금 제가 메모를 봤는데
อ้าว <laughs> กูพูดอะไรผิดวะ
먹 고 싶은 거 적은 게 너무 많아.
แต่มันดีอ่ะ มันสวยกว่าหนึ่งมันสวยกว่ามันอลังการกว่า
กามินบอกว่าเมื่อกี้ดูที่จดไว้ว่าอยากทำอะไรกับแฟนบ้างนะคะ
มีอะไรบ้างบอกพี่มาไอ้น้อง
กามินบอกเจอแต่ของกินที่อยากกินกับแฟน
요즘에 한국 음식 냉면이 너무 먹고 싶어요.
พี่ซันคิดดูดิ
ตอนนี้กามินอยากกินแนงยอนแนงยอนเป็นบะหมี่เย็น
ฮะ เนมยอน
แนงยอน
여기엔 없어요.
คุณเปิ้ลเขาพูดมาขนาดเนี้ย
แต่ว่าอยู่นี่ไม่มี กามินบอกว่าไม่มี แต่ตอนนี้ช่วงนี้อยากกินมาก
냉면, 닭발, 감자탕,
อยากกินแนงยอนทักบัล
สังฆทาน
แล้วก็คำจาทาง
แหนมยอนกระด้าง
แหนมเนือง
냉면.
แนงยอน
สังฆทานเดี๋ยวพี่หาให้
아, 버킷리스트가 뭐냐면 놀이공원에 남자친구랑 교복 입고 데이트를 하는 거예요.
กามินบอกว่าที่อยากไปสวนสนุกอ่ะเพราะว่าอยากใส่ชุดนักเรียนกับแฟน
저희 어머님 아버지는 만약에 다 쓴 물건이나 필요 없으면은 다 버려버려요. 근데 제 소중한 물건 같은 것도 그냥 제 방 정리하면서 다 버려버리는데 교복을 다 버려서 그게 너무 그 뭐지? 저는 항상 가지고 싶었는데 교복이 저한테는 소중하거든요. 그래서 남자친구가 생기면 아직 한 번도 해본 적이 없어요.
ก็คือปกติอ่ะพ่อแม่ของกามินอ่ะจะเก็บของแล้วก็จะทิ้งของที่ไม่ได้ใช้ตลอด เออรวมถึงชุดนักเรียนของเขาด้วย แล้วกามินก็รู้สึกแบบโอ้ยเสียดายทิ้งของเขาทำไมอะไรเงี้ย แล้วตอนนี้คือถ้ามีแฟนอ่ะก็อยากจะใส่ชุดนักเรียนคู่กับแฟน
อ่ะแล้วก็คือผมมีคำถามไอ้ซิกแพคที่เขาบอกจะมีในหนึ่งอาทิตย์อ่ะมันอยู่ไหน
그 식팩는 언제 나와요?
어,
อ่ะยิ้มอะไรอ่ะ
양.
ยัง อ่ะแล้วที่เขาบอกว่าจะ diet แล้วเขาสั่งของกินทุกวันทุกวัน
다이어트는 언제 해요? <laughs> 다이어트는 언제 해요?
아, tomorrow.
ทีหลังอย่าดุผมอีกนะเรื่องกินอ่ะบอกผม
그럼 화나지 마요, 나한테.
diet
<laughs> 자기한테 화나지 마 요.
diet โอเค นี่ชาลี tomorrow จริงๆ diet I want 57กิโลกรัมเอ้ย47กิโลกรัมจริงๆ45ด้วย I want ลดลง5กิโลกรัม you know don't eat don't eat โอ้โหเต็มโต๊ะ
แล้วใครกิน
you อ่ะ นี่ไง
แล้วใครกิน
เนี่ยมันเหลือแบบเนี้ยพี่แล้วใครจะกินนะมันก็ต้องผมนี่แล้วดูเหลือที่โอ้โหชิ้นอย่างเงี้ยพี่เปิ้ลดูดิแล้วก็ดูดิแต่ละชิ้นมันเหลืออย่างเงี้ยพี่ดูดิ
แล้วใครกิน
นี่คือยุไม่ได้แค่นี้นะที่พวกคุณเห็นอะที6กล่องถามจริงป่ะสั่งทีอะ
아, 그러니까
여섯 개 주문했어요?
네.
โอ้โห
아 니, 근데 제가 어떤 한 음식 만 먹는 것 보다
แล้วบอกรถ ไอ้เบสมึงเอาไปกินเลย
여러 가지 푸짐하 게 시켜 남더라도 푸짐하게 먹는 걸 좋아 하기도 하 고 저희 어머니 아버지 께 서
อีกแล้ว ของดี มึงจิ้มกินเลยเนี้ยกินเลย เออ แล้วเอาไปกินต่อเลยอันเนี้ยกินเบสกิน
다른 거 는 많이 아끼고 막
อันเนี้ยจิ้มน้ำผึ้งกินอร่อย
더워 도 에어 컨을 안 틀거나 추워도 난방을 안 트세요. 근데 뭐 제가 먹고 싶다고 하는 걸 다 사주세요, 엄마 아빠는. 잠깐만, 잠깐만. 이거 한 번만, 이거 한 번만.
กามินบอกว่าปกติอะ
แล้วแป้ง
ของพ่อแม่เขาอะจะแบบประหยัดแอร์ประหยัดไฟประหยัดทุกอย่างเลยแต่ว่าเรื่องกินอะเขาจะไม่ประหยัดกับลูกก็คืออยากกินอะไรให้กินหมดเลยแบบจะเหลือก็ได้ไม่เป็นไรแต่ว่าขอให้ลูกได้กินเขาก็เลยชอบเวลาสั่งอาหารกามินชอบสั่งมาเยอะๆ
อืมอืม
อืม
เพื่อจะแบบที่ได้กินนิดนิดหน่อยก็ดีแต่เหลือก็ไม่เป็นไรแต่ว่าแบบอย่างน้อยก็ได้กิน
เดี๋ยวก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวชาลีก็ได้กิน
อืม
그래서 예전에는 뭐 맛있는 거를 먹기 위해서 맛있는 거 사 먹고 먹는 게 제 낙이어서 맛있는 거를 먹으려고 막 일 열심히 하고 그랬어요.
อืม
อืม
กามินก็เลยเป็นคนที่ทุกวันนี้ทำงานเพื่อจะได้กินของอร่อยตั้งแต่ไหนแต่ไร
อืม อืม
가민 첩 찡찡 이거 하기 전에 방송이나 이런 거 뭐 유땡땡 유튜브 이런 거나 다 이거 그거 먹는 걸로 방송하고 싶었어요.
ดี
อ๋อมกบัง
응, 응.
อ๋อก่อนที่แบบจะมาเป็นเหมือนทำ TikTok เป็นหรือเป็นอื่น influ อะค่ะเออกามินบอกว่ากามินอะ
อืม
อยากทำมกบังมกบังมันคือเหมือนกินอาหารโชว์ ใช่อันนั้นคือ
อ่า
แข่งกินโชว์อะไรอย่างเงี้ยเหรอคะ
สิ่งที่ ใช่ไม่ได้แข่งค่ะกินแล้วให้คน
원래 는 진
อ๋
ดู
짜 잘 먹어 서 이
อ
พอ
뭐지?
เป็น influ ที่แบบกิน
피자 엑스라지
ใช
อาหารอะไรอย่างเงี้ย
่
사이즈 그거 한 판 다 먹고 라면도 5개까지 먹어봤어요.
อ๋อก็เคยกามินอะเคยกินแบบพิซซ่าถาดใหญ่ๆโชว์แบบไลฟ์สดอะไรเงี้ยแล้วก็กินพิซซ่าถาดใหญ่ๆแล้วก็กินรามยอนไปด้วย
อืม
กินเยอะมาก
อืม
근데 지금 소식하는 거예요, 이게.
อืมใช่ตอนนี้ก็คือคิดถึงการกินแบบนั้น
อืม
음.
อะไรนะ เริ่มเลยสตาร์ทเลย you eat เลยเออ you ก็แบบ
Tomorrow.
have channel you อ่ะ
근데 찰리도 똑같아요. 찰리도 다이어트 하고 싶다면서.
อย่าพูดอยากทำพอกิน3คำ <laughs> โอ้ต่อ
แต่ชาลีก็บอกนะว่าชาลีอยากลดน้ำหนัก
근데 같이 있으면 먹게 되는 것 같아요. 어쩔 수 없이.
แต่ว่าช่วยไม่ได้อะพอมันอยู่ด้วยกันมันก็มีแต่กิน
그리고 찰리도 먹는 걸 좋아하고 잘 먹어서.
เพราะว่าชาลีก็ชอบกินเหมือนกัน
음, 음.
ก็เลยชวนกันกิน
ไม่ได้ชาลีเดียวไอเบส ก็กินที่สำคัญสุดปลาผมอะพี่รู้ว่าเวลาเขาสั่งเบคอนแข็งๆมาคือผมกินไม่ไหวจริงผมค่อยปลาผมกินปลาผมแม่งตัวเล็กอะพี่คิดดูดิมันต่อเบคอนไม่เข้าอะแล้วมันพยายามกินอะโอ้ยกว่าจะหมดครึ่งวันดีมาขายของกันต่อขายของกันต่อเนื่องจากเรามีสินค้าวันนี้นะครับผมเรามีหลายอย่าง body lotion ตัวเนี้ย